ตุนมากระพอยเปิดช่องทางเติมเกมใหม่ เติมไวจัด .com มาพร้อมกับบริการเติมเกมสุดฮิตสุดปังถูกเหมือนแจก ราคาแบบแบ่งกันเล่น พร้อมบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกมคาบาว ใช้แค่ ยู ไอ ดี ในการเติมเท่านั้น เพียงเท่านี้ก็สามารถเติมเกมถูกเหมือนแจกไวเหมือนติดจรวด ได้แล้วที่ Website หรือใน Line เติมไวจัด .com และสามารถติดตามข่าวสารกิจกรรมต่างๆ ได้ที่เพจตุนมากระพอยได้เลย สำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมที่มีระบบ auto และไม่มีเวลาว่างในการปล่อยบอทวันนี้ผมขอเสนอ ugphone แอปพลิเคชันที่สามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้นและสะดวกมากขึ้นนะครับ ugphone เนี่ยเป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์นะครับที่สามารถช่วยให้เพื่อนๆเนี่ยฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืนเลยนะครับถึงแม้ว่าจะปิดมือถือไปแล้วปิดคอมไปแล้วปิดเน็ตไปแล้วเนี่ยตัวเกมก็ยังคงฟาร์มให้เราอยู่นะครับซึ่งเหมาะมากๆนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้เพราะกลัวแบตเสื่อมกลัวเปลืองค่าเน็ตนะครับผม ugphone จะช่วยตรงนี้ให้ดีมากๆนะครับราคาเริ่มต้นเนี่ยแค่วันละสิบ บาทเท่านั้นตัวแพ็กเกจที่แนะนำเนี่ยผมอยากจะแนะนำให้เพื่อนๆเนี่ยลองใช้ เอ็ม วี ไอ พี ดูนะครับผมซึ่งราคาเนี่ยจะแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นเนี่ยแค่หนึ่งเท่าตัวเท่านั้นนะครับแต่สเปคเนี่ยจะสูงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นเกือบเกือบสามเท่าเลยนะครับตัว เอ็ม วี ไอ พี เนี่ยจะราคาแพงกว่านิดหน่อยแต่ใช้ดีกว่าสบายกว่ามากเลยนะครับผมใครสนใจที่จะดาวน์โหลด ugphone เนี่ยสามารถดาวน์โหลดลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับ สวัสดีชาว Cabal Infinite Combo ทุกคนครับผมวันนี้นะครับเราอยู่กับ patch อัปเดตของวันที่ห้ามิถุนาสองห้าหกแปดนะครับมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับก่อนอื่นเนี่ยนะครับก่อนที่ผมจะทำ patch เนี่ยนะครับเผอิญว่า ไปเห็น คอมเมนต์มานะครับเราบอกว่า patch มันไม่ดีนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเวลาที่ผมอ่าน patch จนจบแล้วเนี่ย patch มันจะไม่ดีจริงหรือเปล่านะครับ มาครับ อย่างแรกครับที่อัปเดตเข้ามา in game event นะครับผมเอ่อกิจกรรม login เนี่ย นะครับอันนี้ขอข้ามแล้วกันเพราะว่ามันเป็นกิจกรรม login daily นะครับก็คือคุณเข้าเกมเข้ามาหนึ่งวันรีตอนเที่ยงคืนมันก็ได้ของแจกไปเนาะก็เป็นกิจกรรมเช็คอินธรรมดานะครับก็ขอข้ามไปแล้วกันนะครับกิจกรรมที่สองครับอันนี้จะเป็นกิจกรรมรับฟรีนะครับสำหรับตัวของครบรอบหนึ่งปีนะครับเราเข้าไปดูกันนิดนึงนะครับกิจกรรมนี้เริ่มวันที่ห้าเลยนะครับแล้วก็สิ้นสุดกิจกรรมเนี่ยก็คือวันที่สิบเก้ามิถุนา ก่อนเก้าโมงเช้าเอ่อเช็คอินครับวิธีการเข้าร่วมกิจกรรมคือล็อกอินเข้าเกมทุกวัน แค่นั้นจริงๆนะครับแล้วก็พอคุณเข้าไปที่หน้า item shop วงเล็บว่าหน้า item shop ในเกมนะครับมันจะมีหัวข้อ free gift อยู่ให้เราไปกดซื้อในราคาหนึ่ง เอ แอล แซด ของที่คุณซื้อได้นะครับผมก็จะมีตัวของยาจิมเลเวลหนึ่งนะครับสามวันต่อไปก็จะเป็นยาเกตเลเวลสามนะครับมี special coupon ครับอันนี้เอาไปแลกใบดันได้นะครับมันแจกมาตั้งห้าร้อยนะทุกคนอันนี้ใบดันแพนด้านะครับผมแล้วก็มีเทมปัสนะครับมีงูอเวก นะครับมีเขาหักนะครับผมอันนี้เนี่ยชื่อนี้ขวดขาวครับอ่าแล้วก็เหรียญ merit นะครับของดีนะครับผมแล้วก็ตัวของ อ่าใบครบรอบหนึ่งปีนะครับคุณจะสามารถเอา item เนี่ยเนี่ยที่เป็นใบครบรอบหนึ่งปีเนี่ยหรือว่าเป็นหินเนี่ยนะครับเอามาแลกตัวของ costume เกาหลีได้นะครับซึ่งถาวรอ่าถาวรนะผมแลกได้ทั้งหัวและชุด โอเคเนาะกิจกรรมต่อไปครับ อันนี้เป็นกิจกรรมล่าบอสนะครับสำหรับคนที่อยากจะล่าบอสก็เป็นแฟรงกี้ตัวเดิมเกิดที่เดิมนะครับใครใครจำจุดได้แม่งเกิดตรงนั้นแหละนะครับก็ระยะเวลากิจกรรมเนี่ย วันที่ห้าครับ จบวันที่สิบเก้าเหมือนกันก่อนเก้าโมงเช้านะครับแผนที่ที่กำหนด เหมือนเดิมนะครับมันเป็นแผนที่ที่ไม่สามารถสงครามได้ ก็จะมีบัดดี้ไอนะครับ Desert Scream นะครับผม Green Despair แล้วก็ Port Luck นะครับเอ่อแฟรงกี้เนี่ยจะเกิดสิบตัวครับทุกๆสามชั่วโมง อืมหลังจากถูกกำจัด ประมาณนี้แนวที่ออกครับ ถ้าเป็น normal ครับจะออกที่หนึ่งครับสอง สี่ ห้า เจ็ด แปด สิบหก สิบเจ็ด สิบเก้า ยี่สิบ แล้วก็ยี่สิบสองส่วนถ้าเกิดว่าเป็นพรีเมียมโอ้โหเพียบเลยนะครับสาม หก เก้า สิบสอง สิบห้า สิบแปด ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสี่ ยี่สิบเจ็ด สามสิบ สามสิบสาม สามสิบหก สามสิบเก้า สี่สิบสอง สี่สิบห้า สี่สิบแปด หกสิบ หกสิบสาม และหกสิบหก ไอตัวแฟรงกี้เนี่ยมันจะคิด damage สูงสุดเท่านั้นลาสเก็บของไม่ได้นะ ต้องเป็นคนที่ทำ damage สูงสุด ถ้าคุณมาเป็นปาร์ตี้เข้าทั้งทีม อืม ประมาณนี้นะครับ ของที่ออกในนี้นะครับ ก็มีพวก costume สิงโตนะครับ อ่าไอ costume แฟรงกี้แหละเอาพูดตรงๆนะครับ มีแหวนสี่นะครับ Ring of Luck สี่ Critical Ring สี่ครับ Divine Converser นะครับ ทุกแบบนะครับผม แล้วก็ตัวของ อาร์ ดับเบิลยู Blue นะครับผม เจาะแดงแล้วก็เจาะ medium นะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นอ่า แฟรงกี้ costume หัวนะครับ อยู่แค่เฉพาะในอีเวนต์เท่านั้น อ่า อยู่แค่เฉพาะในอีเวนต์เท่านั้นนะครับ ที่เหลือจะเป็นยา นะครับ ประมาณนี้ แล้วก็อันนี้จะเป็น costume สิงโตเนี่ย มันจะติดวันนะ มันจะเป็นเจ็ดวันครับ ได้ max เจ็ด rate สี่ crit สี่อืม ประมาณนี้นะครับ ก็คือของในเนี้ย เอาจริงๆ ถามว่ามีของดีไหมเนี่ย Critical Ring สี่ครับ กับตัวของ Ring of Luck สี่ แล้วก็พวก Converser นะครับ Converser เนี่ยแลกเปลี่ยนได้นะครับ อ่า แลกเปลี่ยนได้ ที่เหลือเนี่ยผมไม่ได้มองว่าเป็นของ rare มากแล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับคนที่จะล่านะครับก็ ไปกับปาร์ตี้นะครับ แต่ว่าอาจจะต้องเฝ้าจอจริงๆ กิจกรรมต่อไป One Year Dungeon Combo ครับ อันนี้แน่นอนครับคำว่า dungeon ก็คือเป็นกิจกรรมฟาร์มอยู่แล้วนะครับทุกคน มาวันนี้วันที่ห้า หมดวันที่สิบเก้านะครับ ก่อนเก้าโมงเช้า dungeon ที่ถูกกำหนดให้ลงได้นะผมนั่นก็คือตัวของแพนด้าอีกแล้วนะครับผมแพนด้านะครับแพนด้าตลอดแพนด้าตลอดไปนะครับ ผมต้อง test แพนด้าอีกแล้ว สิบชั่วโมง กว่าๆรอคุณอยู่ นะครับอ่าต่อไปก็จะเป็นดัน Awake นะครับผมแล้วก็พวกดันธาตุพรีเมียมทั้งหมดนะครับ รอบนี้คุณสังเกตอะไรหรือเปล่า เป็นดันที่จ่าย Force Gem ทั้งหมดเลยนะ เวลาคุณลงดันเนี่ยนะครับ มันจะได้เหรียญจาก dungeon ครับนำไปแลกของรางวัลสุดพิเศษเนาะก็จะเป็นตัวของ Cabal Bucket หนึ่งปีอ่ะเออ Cabal Bucket หนึ่งปีนะครับ เงื่อนไขก็คือคุณจะต้องกำจัด monster ใน dungeon นะครับคำว่ากำจัด monster ใน dungeon ครับแน่นอนครับเราจะต้องเลือก dungeon ที่มีมอนเยอะๆเลือก dungeon ที่มีมอนเยอะๆและคุณเข้าไปเคลียร์มัน นะครับ ไม่ได้เน้นบอส ไม่ได้เน้นกอง เน้นจำนวนมอนนะครับ เพราะฉะนั้นแพนด้าคือที่เดิมนะครับที่เราจะฟาร์มครับ อ่า แล้วก็พอคุณได้เหรียญอันนี้มาปุ๊บเนี่ยนะครับ มันจะมี สอง อันให้แลกครับ ก็จะเป็นตัวของ Gold Oak นะครับผมกับ Silver Oak นะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่ามันได้อะไรบ้างแล้วกัน อย่างแรกเลยนะครับ จำนวนที่แลกได้คำว่าหนึ่งทับสามสัปดาห์ ไม่ได้หมายความว่าคุณแลกได้สามใบ แต่มันแลกได้หนึ่งใบ แลกได้หนึ่งใบ นะครับ อ่ะแลกได้หนึ่งใบ มันคือหนึ่งใบต่อสามสัปดาห์ หรือมันก็คือหนึ่งใบทั้งกิจกรรม ของที่คุณแลกได้นั่นก็คือใบแอม ขั้นแดง อืมใบแอมขั้นแดงครับ Sword แอม Magic แอมของที่คุณใช้ก็คือตัวของโกโอกสามอัน ผูกมัดเหมือนเดิม อ่า ผูกมัดเหมือนเดิมสองครับ ใบแอมเหมือนกัน แต่เป็นอาวุธนะครับผม Sword แอม Magic แอม ขั้นแดงเหมือนกันนะครับ ใช้ Silver Oak นะครับผม ใช้ Silver Oak สามอันนะครับ ใบแม็กคริด้วย นะครับ ใช้ Silver เหมือนกัน ที่เหลือนะครับ Extreme Core Level หนึ่งครับ แลกได้ ห้าร้อย อันต่อสัปดาห์ อันนี้ไม่จำเป็นต้องแลกครับ ไม่จำเป็นต้องไปแลกโอ๊กแล้วนะครับผม ใช้ตัวของเหรียญคาบาวได้เลยนะครับสาม bucket นะครับผม ต่อหนึ่ง Extreme Claw Demoknight Set ทุกอาชีพ อ่ะ พูดงี้กัน ทุกอาชีพนะครับ ซึ่งมันเป็นของเช่านะ มันเป็นของเช่า สาม วัน นะครับ มันเป็นของให้ลองใส่ดู เพราะเดี๋ยวใน patch ต่อไป เราน่าจะได้ฟาร์มหาเซต Demoknight นะครับ มันเหมือนกับว่าเอามาล่อนะครับทุกคนให้ทุกคนมีความอยากอยากทำของเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวต่อไปเซตที่มันจะเข้ามาก็คือ Demoknight แล้วนะครับ จริงๆตอนนี้มันก็มีแล้ว แต่มันไม่สามารถเอามาใช้งานจริงได้หรอกไบออฟมันก็ยังหายากอยู่เลย มันแลกได้หนึ่งครั้งต่อหนึ่งสัปดาห์หนึ่งสัปดาห์มีเจ็ดวันครับ เช่าได้สามวัน ก็คิดดูให้ดี พวกอาวุธอะไรก็มาเหมือนกันนะครับ เพราะนั้นขอข้ามๆไปแล้วกันนะครับแหวน Happy Birthday นะครับผมที่ติด Off Penetration มาสามวันเหมือนกันนะครับแลกได้หนึ่งครั้งต่อสัปดาห์นะครับ แล้วก็พวกอ่าของของเอาไว้ฟาร์มทั้งหลายทั้งแหล่ไอ้พวกนี้ของเช่าแลกตัวของเจาะแดงได้นะครับ อยู่ได้ถาวรแต่ผูกมัดได้ดีนะครับหนึ่งครั้งต่อหนึ่งสัปดาห์ แสดงว่าแลกได้ทั้งหมดสามเม็ดใช้ Cabal Bucket เนี่ยสี่สิบหัวครับผมบล็อก drop rate สามวันนะครับ อันนี้ มีระยะเวลาคงอยู่หนึ่งวันนะ อันนี้ต้องระวังนะ คือมันแลกมาแล้วเนี่ยมันจะเป็นอาจจะต้องกดเลยบางที นะครับ แล้วก็ตัวของซูเปอร์เลียพัทเหมือนกันนะครับ อย่างละสามวันนะครับ ถามว่าควรแลกไหมก็ควรแหละนะครับไอซูกับพัทเนี่ยนะครับ ที่เหลือก็เป็นพวกยาแล้วนะครับ ประมาณนั้น Gold และ Silver เนี่ยจ่ายเท่าไหร่ นะครับสำหรับเหรียญในการแลกโกครับ อ่าจ่ายที่ห้าสิบ bucket ห้าสิบ bucket ในการแลกโกหนึ่งอัน อ่าโกโอ๊กหนึ่งอันนะครับผมและแลกได้หนึ่งครั้งต่อหนึ่งสัปดาห์ ถ้าคุณไม่ทันนะ ผมบอกเลยว่าถ้าคุณทำไม่ทัน มันไม่ได้ใบแอมนะ เออประมาณนั้นนะครับส่วน Silver Orb เนี่ยนะครับผม อ่าใช้ สามสิบ bucket ครับ แลกได้ สาม ครั้งต่อ หนึ่ง สัปดาห์ Silver Orb เนี่ยมันจะค่อนข้างจะ flow หน่อย กิจกรรมต่อไปครับ One Year Lantern เริ่มกิจกรรมครับวันที่ห้าครับสิ้นสุดกิจกรรมวันที่ สิบเก้า มิถุนายน สองห้าหกแปด ก่อน เก้าโมงเช้านะครับ วิธีการเข้าร่วมกิจกรรมหลักๆก็คือมันจะมีตัวสอนสองชุด หนึ่ง ก็คือจะเป็นตัวของหนึ่งเปีย Year Box อ่าประมาณนั้นนะครับแล้วก็ตัวของเออผมอ่านไม่ออกครับเชียรี่เลดบ็อกเลยไม่ก็เชียร์เลดบ็อกอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้น ตัวสอนหนึ่งปีเนี่ยออกที่ดันร้อยห้านะครับผมดันธาตุพรีเมียมนะครับดันธาตุพรีเมียมนี่มันไออีกกิจกรรมหนึ่งก็ใช้ดันธาตุพรีเมียมนะ แล้วก็ตัวของร้อยสิบการ์ดแดงครับโอ้ยนานๆทีจะเจอตัวของ Illusion Castle Underworld ครับร้อยยี่สิบไลแคนแล้วก็ตัวของร้อยสามสิบห้องสมุดนะครับบอลส้มบอลเขียวอยู่เหมือนเดิมครับ อ่างูยากครับลงทุกวันอยู่แล้วนะครับทุกคน ตัวของ เข็มทิศนะครับผมแล้วก็แมลงนะครับ ใบดันธาตุเอาเวกครับผมร้อยสี่สิบห้าหุ่นยนต์แล้วก็ดันปีกนะครับพวกนี้ออกตัวของหนึ่งปีหมดเลยนะครับซึ่งส่วนใหญ่แล้วเป็นดันที่ลงอยู่ปกติแล้วด้วยนะพวกดันงูยากเอ่ยพวกดันปีกเอยอะไรอย่างเงี้ยนะครับที่เหลือก็ใครจะฟาร์มอะไรก็ลองคิดกันดูให้ดีนะครับเดี๋ยวดูของก่อนก็ได้นะครับส่วนตัวของเชียร์เลดใช่ไหมแพนด้าครับ นี่ test แพนด้าได้สองกิจเลยวะตัวของแมลงอเวคครับแล้วก็ตัวของเทมปัสเนี่ยผมมีตัวของดันงูอุ้ยทั้งยากทั้งอเวกเลยเหรอ โอ้โหโคตรโคตร drop โคตรโหด นะครับผมแล้วก็จะมีตัวของเทมปัสจีนด้วยนะครับแล้วก็มีตัวของปีกใหม่ครับ อ่าเอทออฟเพทอมนี่เป็นเขาหักนะครับผมแล้วก็อัพโดซิตี้นี่ก็เป็นขวดเขียวครับ อ่ามิลาซิแลนด์เป็นขวดขาวครับสำหรับกล่องหนึ่งปีนะครับผมมีตัวของเพชรเชนคิดแฟงกี้เพชรเชนคิดแฟงกี้ก็คือ อุปกรณ์ที่เอาไว้เปลี่ยนรูปลักษณ์สัตว์เลี้ยงให้กลายเป็นไอ้หมอนี่ อ่าให้กลายเป็นไอ้นี่นะครับไอ้นี่แหละไอ้แฟงกี้นี่แหละนะครับผมไอ้แฟงกี้ที่เตะกระดานเราเละเทะนี่แหละนะครับ อ่าแล้วก็มีตัวของ พี ดับเบิลยู ด้วยนะครับมีตัวของไบออฟขั้นแดงครับไบออฟ อาร์ ดับเบิลยู นะครับผมคีเลตคีคอลดาเมจครับซอร์ดแอมเมจีแอมครับแล้วก็ตัวของมอเตอร์ไซค์ อาร์ ดับเบิลยู ด้วยที่อยู่ในนี้นะครับที่เหลือจะเป็นพวก เอซีมคลอนะครับพวกนี้ผูกมัดไอดีแล้วนะข้างบนเนี่ยแลกเปลี่ยนได้ทั้งหมดเลยนะแสดงว่าเดี๋ยวมันจะมีโอกาสที่มัน นอนอยู่ในตลาดได้ merit ด้วยโอ้ใส่เหรียญ merit มาด้วยนะครับใส่เหรียญ merit มาด้วยที่เหลือเนี่ยก็เป็นของเช่านะของเช่าแอดของคาบแล้วกันนะครับทุกคนต่อมานะครับผมเป็นตัวของเชียร์แลบเลดบ็อกนะครับผมอันนี้เปิดสุ่มมาปุ๊บ มีโอกาสออกเป็น คิว ดับเบิลยู นะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็น costume Lantern Phoenix ครับเอ่อ costume อันนี้เป็น costume มอเตอร์ไซค์คือตัวนี้เลยนะครับ คือไก่ไฟนี่แหละนะครับใส่ใส่ไก่ไฟไปอย่างนี้ก็ต้องฟาร์มแล้วนะครับ อ่าแล้วก็มีเพชรเชนคิดแฟงกี้เหมือนเดิม นะครับ และในนี้นี่คือไฮไลท์เด็ดเลยก็ว่าได้นะครับผม ถามว่ามันคืออะไรครับ By of Mac Rate พี ดับเบิลยู นี่คือสิ่งที่หายากมากๆนะครับผม ออกมาก็จะเป็น crit rate ครับ Magic Amp นะครับผม Sword Amp Critical Damage นะครับผม นี่คือ By of มอเตอร์ไซค์นะ กิจกรรม By of มอเตอร์ไซค์เริ่มเข้าแล้วนะครับ แสดงว่าเดี๋ยวเราน่าจะได้ทำมอเตอร์ไซค์ end game กันทุกทีแล้วนะครับ แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นตัวของ Extreme Claw นะครับ สุ่มเหรียญ Merit มาด้วย ติดมาค่อนข้างดีนะ ต่อมาก็จะเป็นตัวของแหวน Happy Birthday Ring นะครับ ที่เหลือเป็นของเช่าแล้ว ทุกคนประมาณนี้นะครับ นี่คือกิจกรรม อืม ต่อไปครับ ยังไม่หมด เป็นกิจกรรมคูณ อ่า เดี๋ยวเราไปดูก่อน มีคูณที่เราต้องการหรือเปล่า อ่า มีคูณ อี พี ครับ เพชร อี พี บล็อก drop rate Frost Wing ไม่มีนะครับ สิ่งที่เราต้องการจากคูณเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดว่าให้ดีเลยมันคือ drop rate ปกติ เพราะว่าตัวของ drop rate ปกติเนี่ยมันจะช่วยทำให้ออกไอเทมกิจกรรมดีขึ้นนะครับ แต่ว่าตรงนี้ไม่ได้เขียนเอาไว้ ถึงในภาพมันจะมีก็ตามแต่แอคคิดว่ามัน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 ไม่น่าจะมีนะ ตัวตัวก็คือกิจกรรม หนึ่ง ปี Dungeon Combo เนี่ยแจกใบแอมแน่นอน แล้วถามว่ามันทำยากขนาดนั้นหรือ เรารู้ trick ในการฟาร์มกันอยู่แล้ว อย่างเช่นแพนด้าเนี่ยคุณก็รู้อยู่แล้วว่าการฟาร์มตัวของค้างคาวเนี่ยนะมันวนได้เรื่อยๆวนได้ยาวๆ แต่ดูแต่ต้องดูก่อนว่า rate drop อ่ะมันโหดหรือเปล่า มันก็แค่นั้น แต่มัน refine ว่า หนึ่ง อาทิตย์อ่ะคุณต้องแลกให้ได้ หนึ่ง อันสำหรับตัวของ Go Off ถ้าแลก Go Off ได้ หนึ่ง อันอาทิตย์นั้นโอเคคุณผ่านแล้วนะครับ โดยเฉพาะอาทิตย์แรกอย่างเช่นวันนี้คือวันพฤหัสเดี๋ยวแม่งรีวันเสาร์ถูกไหมเดี๋ยวรีวันเสาร์ตอนเที่ยงคืนที่จะขึ้นวันอาทิตย์ ก็มีเวลา สาม วัน แสดงว่าตรงนี้คุณจะต้องหาให้ได้ ห้าสิบ ซึ่งก็อาจจะไม่เยอะ อืมนึกออกใช่ไหมต่อมานะครับอีแฟงกี้นี่ข้ามอยู่แล้วเพราะว่าแอดเองก็ไม่เล่นนะครับต่อมาก็จะเป็นตัวของกิจกรรมตัวสอน กิจกรรมตัวสอนครับสำหรับคุณทำของ end game ทุกคนลงแพนด้าอยู่แล้วถูกไหมลงแพนด้าอยู่แล้วนะครับลงแพนด้าลงไปได้อะไรครับได้ตัวสอนเชลิเลตนะครับเลดเชลิเลตเนี่ยสุ่มอะไรไบออฟอ่าไบออฟ พี ดับเบิลยู เออไบออฟ พี ดับเบิลยู ต่อให้มันไม่ออกเนี่ยนะครับมันยังมีเหรียญ merit ในนั้นแล้วอีกอย่างหนึ่งอ่ะคุณลงดันไปอ่ะสิ่งที่คุณจะลงหาอันดับแรกจริงๆคืออะไรทุกคนไบแอม ลงหาไบแอมก่อนไอตัวสอนคาบาวอ่ะมันเป็นของแถม สำหรับใครที่จะเล่นจริงจังนั่นมีอีกเรื่อง อืมแต่ถ้าเกิดว่า rate มันออกดีขึ้นมาเขาก็เล่นจริงจังกัน มันก็แค่นั้นเอง นะครับแล้วก็ไอ้ฉลองครบรอบหนึ่งปีลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอันนี้ไม่เห็นมี นะครับอันนี้ไม่เห็นมีอาจจะยังไม่อัปเดตอาจจะขึ้นวันอื่นอ่ะเดี๋ยวค่อยมาว่ากันสำหรับอัปเดตตัวนี้ นะครับก็ประมาณนี้เลยคิดเห็นเป็นยังไงสำหรับ patch note นี้ลองคอมเมนต์ลงมาดู นะครับคุณคิดว่ามันควรด่าจริงๆหรือหรือคิดว่ามันไม่ควรถูกด่ากันแน่นะครับนี่เป็น กิจกรรมสุดท้ายของ ไฮเอ็ด patch ต่อไปครับ Ultimate กำลังรอคุณอยู่ แล้วเจอกันตอนนั้นนะครับผมโอเคก็ วันนี้มีเท่านี้เลยนะครับอย่าลืมไปติดตามช่อง เอ็ม อาร์ หนึ่ง เจ็ด เก้า X Combo ด้วยเพราะคอนเทนต์คาบาวส่วนใหญ่ลงที่นั่นทั้งหมดนะครับตอนนี้เนี่ยคอนเทนต์หลักๆที่ลงในช่อง เอ็ม อาร์ หนึ่ง เจ็ด เก้า ปกตินี่น่าจะเหลือแค่อัปเดต patch แล้วจริงๆนะครับส่วนอัพอ่าส่วนอะไรที่มันเป็นแบบว่าผมทำหรือจะเป็นการคำนวณจะเป็นสูตรอะไรก็ตามเนี่ยอยู่ X Combo หมดเลยไม่ว่าจะเป็นในไลฟ์หรือว่าจะเป็นในคลิปก็ตามนะครับจะเป็น patch อนาคตอะไรพวกนี้อยู่ใน X Combo ทั้งนั้นนะครับถ้าเกิดว่าใครจะตามต่อไปกดติดตามครับ X Combo นะครับผม โอเคครับก็วันนี้เนี่ยผมขอบคุณคนที่สมัครสมาชิกเข้ามาทุกคนด้วยนะครับผมเป็นแรงใจมากเลยนะครับแล้วก็ถ้าใครอยากจะเติมเกมนะครับฝากตุนมากับพอยของเราไว้ด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็ถ้าใครอยากจะได้แอปบอทดีๆนะผมฝาก ugphone ของเราไว้ด้วยแล้วกันนะครับโอเคครับวันนี้มีเท่านี้เลยครับบ๊ายบายทุกคน